Kusee teenian
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์
มิสเตอร์แซ็กแมนสลัด
ค่ะ
นี่ฮะคิดเอง
คิดเองว่าชอบชอบอันนี้อะไรนะมายอง
ฮะ ฮะ
อาหารเด็กนะเนี่ยนี่
เนส
อ่า
อาหารเด็กนะเนี่ย
เออ ลองกินดูลองกินดูลองกินดู
อันนี้นี่คือพี่คิดเอง
คลุกคลุก
คิดเองเราชอบมีลองดูเด้งๆเลยนี่อ่า
คลุกเองเลยเอา เอาเดี๋ยวอ้าวชิมดูเด้งๆเลย
อันนี้คือ signature เลยนะครับใครไปใครมาก็ต้องลอง
signature เลยเหรอพี่ มิสเตอร์แซกแมนสลัด
อ่า
อร่อยอ่ะ
หืม
มันเป็นส่วนผสมที่เข้ากันอยู่แล้วอ่ะ
เสิร์ฟชาเขียวก่อน
โอ้น่ารักจริงขอบคุณค่ะ
หืมขอบคุณคร
ครัับเชิญเลยนะ
บ อือ
<laughs> แล้ว
ครับ
หือ
เวลาอยู่ร้านพี่โก้ต้องแบบว่าเสิร์ฟเองแบบนี้ป่ะ
เสิร์ฟเองชอบ
อันนี้นี่คือ
สนุก
อืม
สิ่งที่เป็นสร้างแรงบันดาลใจพี่เปิดร้านซูชิเลยใช่ไหม
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
อันนี้คือแรงบันดาลใจของพี่ในการทำร้าน
อ่า
อืม
ซูชิ
อืม
ฮะ
กินแล้วอารมณ์ดีจังเลย
อารมณ์ดีไหนลองกินซิ
พี่โก้ทานด้วยกันเลยค่ะ
ทาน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 
มันแบบ
นุ่มไหมอ่ะ <laughs>
นุ่มพี่
อืมนุ่มนุ่ม
โอเค
นุ่มๆแล้วนี่คืออะไรฮะนี่คือ
อร่อย
อันนี้คือ
เมนูเด็ดของเราเหมือนกัน
ชิม
แซลมอนโรนะครับก็ไป grill นิดหน่อย grill เฉพาะ
อ่า
ค่ะ
ด้านบนอร่อยมาก
แซลมอนโรอ่าชิมดูชิมดู
ลองดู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 
กำลังหิวเลยเนี่ย
ชิมดูชิมดูกำลังหิวเลย
อือหือจัดไปจัดไป
แล้วปกติเนี่ยพี่จะเข้าร้านทุกวันไหมครับ
เกือบทุกวันครับถ้าเกิดพี่โก้อยู่
เกือบทุกวัน
กรุงเทพ
สุดท้ายเมนูแห่งอร่อยของเรา
โอ้ยอันนี้ซุปเปอร์ปี๊ดเลยอันนี้เป็นทูน่านะ
อืม
ทูน่า spicy
ทั้งทั้งทั้งทูน่าทั้งแซลมอนสามารถ
เป็น spicy ทูน่า spicy
ราดซอสอันนี้
นี่คือราดซอสแบบไทยๆ
คือ
อืม
เลยอ่ะ
ซอสเนี้ย
อร่อยอ่ะ
ยำเลยอ่ะ
ขนาดฝรั่งญี่ปุ่นชอบปกติฝรั่งไม่ค่อยเลยนะทานได้ปี๊ดมาก
เขาทานได้เหรอคะ อืมเผ็ด
อืม
ฝรั่งชอบมาก
นะแต่ว่าอร่อย
ญี่ปุ่นบอกว่าอะไรฮะโออิชิ
อร่อยมาก
โอ้
อร่อย
แปลก
ย
มาก
ดีมามามา
ปิดกี่โมงอะคะ
ก็ปกติเราอยากกินแซลมอนตอนหลังสามทุ่มไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
ครับ
ไม่มีที่นี่ได้
ห้างปิด ที่นี่มาเลยห้าทุ่มยังหั่นแซลมอนกันอยู่เลย
เออ ห้าทุ่มยังมีกินอยู่
มามากินกันกินกันครับ
ก็คือฟังเพลงไปด้วยกินไปด้วยมันจะเป็นเหมือนบาร์ญี่ปุ่น
ครับ
อื
อืมอืม
มากกว่าบาร์แจ๊สอ้าว
ม
ทาน
แล้วอย่างเรื่องที่พี่บอกว่าเรื่องแซกโซโฟนเนี่ย
อะไรอย่างนี้ ครับผม
ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์รวมไหมฮะ
ใช่ครับคือพี่โก้เนี่ยเดินทางเยอะๆ
ค่ะ
ครับ
มากๆเลยนะแล้วก็ที่เมืองไทยมันไม่มี pro shop อะไม่มี museum ของแซกโซโฟนทั้งนั้นที่เมืองไทยเนี่ยเป็นเหมือนเมืองแซกโซโฟนนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ่าฮะ ค่ะ
ทรงแซกโซโฟนทรงเลือกแล้วที่จะเล่นดนตรีแซกโซโฟน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เมืองไทยเราไม่มีไม่มีศูนย์รวมไม่ได้
ปกติเวลาสมัยก่อนเราไปซื้อแซกโซโฟนเราไปซื้อที่ไหนครับ
ไปซื้อที่เวิร์กนครเกษม
เวิร์กนครเกษ
เวิร์กนครเกษม
ใช่ไหม
มค่ะ
อ่าแล้วก็ไปเกาะเกาะกระจกดูอะไรเงี้ย
เอ่อ
<laughs> ตอน
ฮะ
โอ้ไม่มีตังค์เออ
เด็ก
อ่าแล้วก็ที่เวิร์กก็จะขายเครื่องดนตรีหลายๆชนิดไม่ได้ขาย
ใช่
ๆไม่ได้เฉพาะ
เฉพาะแซกอย่าง
ใช่ใช่
เจาะจงค่ะนี่
เดียวที่นี่คือข้างบนนี้มี sax shop เป็นร้านแซกโซโฟน
specialist เลย ครับ ก็คือชั้นสองเลยเราทำเป็นเหมือน museum เลย
ค่ะ
ไปดูดีกว่าพี่
พาไปดูดีกว่า
ไปไป
เดี๋ยวค่อยลงมา
ไปไปอ่ะเดี๋ยวมา
ไปไปเดี๋ยวมากิน
กินต่อได้ไหม
ทานต่อไป
ต่อไป
โอเคค่ะ
ไปไป
นอกจากชั้นล่างจะเป็นร้านซูชิแล้วนะคะ พี่โกก็ยังได้รวบรวมทุกอย่างที่ตัวเองชอบ และทำให้เอาไว้ในที่เดียวกันเลยแหละค่ะ ส่วนในชั้น สาม นี้ก็จะเป็นโรงเรียนสอนแซกโซโฟนค่ะ ที่สอนกันแบบพิเศษเรียกว่าตัวต่อตัวกันเลยทีเดียวละค่ะ
อ้าวขึ้นมานี่ชั้นนี้เป็น
มา
นี่คือ
อะไรอะพี่เห็นมีเลข
แล้ว ชั้นนี้เป็น
ห้องเรียน
ด้วย
ห้องเรียนมีสิบห้อง
อ
สิบห้อง
สิบห้องเป็น
ืม
อ๋อ
เป็นแหล่งผลิตนักแซกโซโฟนของเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
ครับอ๋อ
มาแล้วอ้าวครู
คือ
อ่า
เก่ง
ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ
อ่า
มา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 เจอครูเก่งพอดีเลย
อ่าอ่าอ่าเข้าไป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 
สวัสดีคุณครูค่
คุณครูนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
คุณครูเก่งเนี่ยเป็นนักแซกโซโฟนในวง
ครับ
Groove Rider เป็นเป็นครูสอนแซกที่ดีที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยเลย
แน่
ครับ
แล้วก็ปั้นนักแซกโซโฟนออกไป สู่ตลาดเยอะแยะมากมาย
ส่วนใหญ่แล้วเป็นเด็กๆหรือเป็นอะไรฮะ
ทุกรูปแบบนะเก่งสอน
ครับหลายวัยครับ
ลูกศิษย์พี่โก้นะแต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนไม่เจออายุเจ็ดสิบสี่ปีนี้เจ็ดสิบสี่
ครับ เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
ต้องใช้เวลาเรียนเท่าไหร่ถึงจะเป่าเป็นเลยอะคะ
ยังเล่นแซกโซโฟนกันอยู่ โอ
ถ้าแบบไม่มีอะไรมาก่อนเลยนะงงๆเลยเดินมาแล้ว
้
งง
อยากเป่าแซกโซโฟนไม่เป็นอะไรอ่านโน้ตก็ไม่ได้
ๆค่ะ
สามเดือน
อุ้ยนึกว่าเป็นปี
สามเดือน
สามเดือนจะเล่นเริ่มเล่นเพลงง่ายๆได้แล้ว
อ่ะ
ในในคุณครูเก่งขอเชิญ
ถูกต้อง
อ่ะอย่างนี้
มามา
กับกับพี่
อย่างนี้นี่
มาเป่า
โก้ featuring กันหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะไหนลอง test ดิว่าวันสมมตินักเรียนมาต้องมาทำยังไงฮะ
อ่
เออมาถึงปุ๊
เอาค่ะ
า
บภาษาแจก
ใช้ชื่อเพลงว่า Blue for ภูริและพิมพ์ได้
อ่
อ๋อ
ไหมอ่ะ
า
เป็น improvisation blues
คืออันนี้คือ improvise
บลู
เอาแบบ
ขึ้นมาเลย
มา
อ่า
เฮ้ย
เหมือนก็จีบกันอยู่อ่ะ
เขาจีบกันเขาคุยกัน
เออ
เนาะ อ่ะต้องหวานหวานหน่อยน้องพิมพ์ โอ้นี่ adventure แบบภูริ adventure
อ่า adventure adventure
อ่า น้องพิมพ์
นี่ เซ็กซี่นิดนิดเซ็กซี่นิดนิด
เออ
โอเค
เขาคุยกันรู้เรื่องเ
โอ้
อ่
เออเขาคุยกันรู้เรื่อง
นาะ
า
อ่ะ
เหมือนเขา
ฟังแล้วคุยกันรู้เรื่องอ่ะ
เออเหมือนเขาคุยกันน่ะ
อันนี้คือ คือพี่ใช้จินตนาการจากสองท่านที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จากน้องทั้งสองสองเนี่ย
ครับ
แล้วก็เล่นออกมาเป็นเป็นเป็นสำเนียงแซกโซโฟน
คือจริงๆอย่างที่ดูคนเล่นแซกโซโฟนเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเรารู้จักอุปกรณ์เรารู้จักว่ามันเสียงคีย์ยังไงแต่มันมันจะต้องใช้จินตนาการแล้วก็
อืม
อยู่ที่
อืม
ทำ feeling ออกมาให้
feeling
อื
มันได้มากกว่าป่ะพี่ไอ้
ม
เนาะ
feeling เนี่ยเราสอนกันได้ไหมพี่
ใช่ มันสนุกตรงนี้แหละจริงๆแล้วสอนกันได้ไหมมันเล่าให้ฟังได้
ครับ ครับ
แต่มันก็ต้องเป็นอะไรที่เนาะมันต้องไปเจอเองเนาะต้องไปอยู่บนเวทีต้องจินตนาการต้องวาดรูปให้เป็น
อ๋อนี่คือเสน่ห์ของแซกโซโฟนโอ้
ครับ
เนาะ
โห
เอ
น่ารักจังเลย
แล้วอย่างนี้เรามีอาจารย์เหมือนครูเก่งนี่กี่คน
อ
กี่ท่านคะ
ครับที่นี่
เรามีมากกว่าสิบคนนะครับ
เหรอคะ
มากกว่าสิบคน
มากกว่าสิบคนเรามีนักเรียนมากกว่าร้อยคน
ครับ
ที่ตอนนี้เริ่มเก่ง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 มาเป็นกองทัพเลยอ่ะ
แล้วแล้วสมมติว่าเรียนจบกลับไปแล้วเนี่ยเราไปประกอบอาชีพอะไรต้องเป็นนักดนตรีอย่างเดียว
ครับ เป็นนักดนตรีไปเล่นเพื่อความเพลิดเพลินไปแจมกับวงในบริษัทตัวเอง
แต่งเพลงอะไรอย่างนี้เลยได้ไหมทำได้เลยค่ะ
โอ้ยสบายสบาย ครับใช่
อ๋อเอาล่ะตรงนี้เห็นโรงเรียนไปแล้วอยากไป
ค่ะ
อืม
ดูคลังอุปกรณ์ของ
ทาง
อุ้ยไปดูไปดู
พี่บ้างดีกว่าอ่
อุปกรณ์
ขอบคุณเก่งมากนะ
าขอบคุณ
ขอบคุณ
ครูเก่ง
เก่งมากคร
คุณครูค่ะ
ครับ
ับ
อะอะยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เห็นตึกเล็กๆแบบนี้ ยังมีแซกโซโฟน museum กันด้วยล่ะค่ะ ว่าแต่จะเก็บรวบรวมอะไรเอาไว้บ้าง ช่วงหน้าติดตามได้ใน Kusee teanian ค่ะ
คู่ซี้ตีเนียน